ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยจะทำให้หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับแต่ชื่อที่ตั้งว่าเป็น Origin เนี่ยเอาจริงๆตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยมันก็แอบทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรพิเศษกว่าหรือว่ามีอะไรที่แบบด้อยลงไปขนาดนั้นหรือเปล่านะครับผมเชื่อว่าสาวๆน่าจะชอบมากเพราะว่ามันเบาที่สุดแล้วโดยรุ่นที่ผมใช้เองอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นตัว Omni-glide นะครับแต่ว่าก็จะเจอปัญหาเรื่องท่อย่นตรงนี้เนี่ยมันแตกอยู่แล้วก็ต้องเปลี่ยนทั้งหัวเนี่ยราคาเนี่ยที่สอบถามมาก็ 4,500 เลยนะครับกิมลองให้นะครับผมคลิปนี้ก็ขอทำขึ้นมาสำหรับใครที่กำลังสนใจจะเลือกซื้อเครื่องดูดฝุ่นของทาง Dyson อยู่นะครับแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าที่จะเจอปัญหาอยู่อย่างหนึ่งก็คือไม่รู้ว่าจะซื้อเครื่องไหนดีแต่ละตัวมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างใช่ไหมฮะซึ่งทาง Dyson เองเนี่ยตัวหน้าเว็บเขาก็มีบอกอยู่แล้วนะครับผมว่าแต่ละตัวเนี่ยมีสเปคประมาณไหนอย่างไรซึ่งหลังจากที่ได้รวบรวมอยู่หลายชั่วโมงเนี่ยอันนี้ก็รู้สึกว่าอยากที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดที่รวบรวมมาเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับซึ่งเครื่องดูดฝุ่นไดสันเนี่ยถ้านับเฉพาะรุ่นหลักๆที่วางจำหน่ายกันอยู่ตอนนี้นะครับผมจะมีอยู่ทั้งหมด 6 รุ่นด้วยกันนะครับซึ่งก็จะสามารถแบ่งเป็นกลุ่มของเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยออกเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆได้ตามราคาอีกทีนึงด้วยเนาะก็คือในช่วงราคา 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับคือ Dyson ไม่มีเครื่องที่ราคาต่ำกว่า 10,000 นะฮะในกลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีตัว V8 Digital Slim Fluffy Micro แล้วก็ Omni-glide ส่วนกลุ่มที่2เนี่ยอันนี้จะเป็นกลุ่มราคาตั้งแต่ 20,000 ขึ้นไปถึงประมาณ 40,000 บาทกันไปเลยอันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งตัวของ Dyson V12 แล้วก็จริงๆมันก็จะมีเป็นเหมือนกับซีรีส์ย่อยของ V12 ก็คือ V12s อะเนาะอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Gen 5 Detect นะครับซึ่งบางทีเราอาจจะได้เห็นหรือว่าได้ยินเกี่ยวกับตัวของรุ่นอื่นอย่างตัว V7 V10 ประมาณนี้ใช่ไหม ซึ่งบางรุ่นมันก็มีจำหน่ายในเมืองไทยแต่ว่าบางรุ่นก็ไม่มีหรือว่าของหมดบ้างนะครับตัวที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นตัวหลักที่ขายอยู่ตลอดนะโดยตัวรุ่นของ V12 Digital Slim แล้วก็ V8 เนี่ยอันนี้จะมีรุ่นยิบย่อยอยู่อีก 2-3 รุ่นกันไปเลยนะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยจะทำให้หลายๆคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะมันต่างกันยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับวันดีคืนดีเนี่ยเราก็อาจจะได้เห็นมีการเพิ่มรุ่นใหม่ชื่อใหม่แต่จริงๆมันก็คือการปรับเรื่องหัวดูดตรงนี้นี่แหละเข้าไปนะครับซึ่งถ้าดูจริงๆเนี่ยก็ดูเนี่ยแหละครับผมที่ V12 V8 Digital Slim อะไรประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับผมอันนี้บอกเผื่ออนาคตไว้ก่อนเลยแล้วก็ความแตกต่างหลักๆของแต่ละช่วงราคาเนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ที่เรื่องของกำลังดูดแล้วก็หัวดูดที่ให้มานะครับโดยรุ่นที่ต่ำกว่า 20,000 บาทเนี่ยอันนี้จะมีแรงดูดอยู่ในช่วงประมาณ 50 แอร์วัตต์ถึง 100 แอร์วัตต์นะครับส่วนรุ่นที่มีราคาสูงกว่า 20,000 บาทเนี่ยอันนี้ก็จะมีแรงดูดตั้งแต่ 130 แอร์วัตต์ขึ้นไปจนถึง 280 แอร์วัตต์เลยนะครับโดยเรื่องแรงดูดเนี่ยคือผมเข้าใจว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสงสัยว่ามันต้องมีแรงดูดเท่าไหร่ถึงจะพอซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปดูตอนที่เราเปิดเป็นโหมด Eco หรือว่าเปิดเป็นโหมด Medium ตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็จะเห็นได้ว่า ความแรงน่ะมันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวถูกหรือตัวแพง โดยเฉพาะเจ้าตัว Omni-glide นะครับผมอาจจะเห็นว่ากำลังดูดเนี่ยมันดูต่ำๆอยู่แค่ 10 นิดๆเองใช่ไหมฮะแต่ว่าที่เห็นรีวิวมาในแต่ละที่เนี่ยอันนี้ก็จะบอกเป็นลักษณะเดียวกันนะครับผมว่าปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้ไอตัว Omni-glide ตัวนี้มันดูดสะอาดเนี่ยมันจะเป็นที่กลไกของหัวดูดซะมากกว่านะครับซึ่งในเรื่องหัวดูดของ Omni-glide เนี่ยเดี๋ยวเราพูดในช่วงต่อไปอีกทีละกัน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะซื้อเอาไปใช้ดูดฝุ่นพวกกระเบื้องนะครับผมหรือว่าไม้ปาเก้จะซื้อเป็นรุ่นไหนเนี่ยก็ได้ไม่ได้แตกต่างกันเลยเนาะแต่สำหรับใครที่ต้องการจะเอาเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยไปใช้ดูดเนี่ยแหละทั้งโซฟาหมอนเตียงหรืออะไรพวกนี้เนี่ยที่อาจจะมีความหนาหรือว่าฝุ่นมีโอกาสที่มันเก็บเข้าไปด้านในลึกๆได้เนี่ยอันเนี้ยก็อาจจะต้องการความแรงที่มากขึ้น แต่ว่าความแรงขนาดไหนดูดได้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้ไว้ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวจะมาลองทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ โดยจริงๆเนี่ยคือเราก็มีรุ่นที่มีแรงดูดที่แตกต่างกันอยู่เนี่ยครบถ้วนอยู่เหมือนกันนะครับผมก็น่าที่จะทดสอบออกมาแล้วก็เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนได้อยู่ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันที่กลุ่มแรกก่อนนะครับ ช่วงราคา 10,000 ถึง 20,000 บาทเนี่ยอันนี้แต่ละตัวมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง โดยเริ่มจากตัว V8 ของละกัน ตัวนี้คือเราจะไม่มีนะ แต่ก็เริ่มคิดแล้วว่า ไปหามาสักหน่อยใช้ในการทดสอบสักทีไหมนะครับผม คือตัวนี้เนี่ยจะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเพราะว่าออกมานานกว่าใครนะครับผม อันนี้ก็ตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะครับ นับรวมก็ 8 ปีแล้วอะ เรื่องของกำลังดูดการใช้งานทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าสู้กับรุ่นอื่นๆได้สบายๆนะ แต่ว่าเรื่องของความล้ำต่างๆเนี่ย อันนี้อาจจะยังสู้รุ่นอื่นๆไม่ได้นะครับ โดยการปรับโหมดเนี่ย อันนี้จะยังใช้เป็นตัวของสลักธรรมดาแบบนี้อยู่เลย เราต้องมีการกดตัวของไกตัวนี้นะครับ เพื่อให้ทำงานได้อยู่ หน้าจอ LCD บอกสถานะต่างๆ อันนี้ก็ไม่มีนะ ส่วนเรื่องของการถอดแบตเนี่ย อันนี้เขาจะไม่ได้ออกแบบมาให้สามารถที่จะถอดเปลี่ยนได้ง่ายเหมือนตัวอื่นนะครับ จะต้องมีการไขตัวน็อตออกมาเพื่อทำการเปลี่ยนแบตได้ คือมันก็ยังดีแหละที่อย่างน้อยถ้าเกิดว่าแบตมันเสื่อมขึ้นมาก็ยังสามารถเปลี่ยนได้ไม่ยากขนาดนั้นนะเนาะ โดยตัว V8 เนี่ย อันนี้มันจะมีเป็นรุ่นย่อยที่ชื่อว่า Focus Clean นะครับ คือเห็นแล้วอาจจะแบบโหราคาถูกกันหลายตังค์อยู่เหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างอยู่ตรงที่หัวดูดที่แถมมา มันจะเป็นหัวดูดสำหรับการดูดโต๊ะทำงานโซฟาม่านพวกนี้ซะมากกว่านะครับ คือจะไม่มีตัวท่อยาวๆสำหรับเอามาใช้ในการดูดพื้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปหาซื้อท่อแล้วก็ไปหาซื้อหัวดูดอันนี้มาได้เนี่ยถามว่าเอามาต่อใช้กับตัว V8 ได้หรือเปล่า อันนี้ก็เห็นว่าสามารถทำแบบนั้นได้นะครับ โดยราคาปกติของเจ้าตัว V8 เนี่ยจริงๆมันจะอยู่ที่ประมาณหมื่นกลางๆนะครับ โดยตอนช่วงโปรเนี่ยจะเป็นรุ่นเดียวที่เราสามารถหาได้อยู่ที่ราคาประมาณ 11,000 หรือว่า 12,000 บาทนะครับ ซึ่งเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็แอบคิดอยู่เหมือนกันนะว่ามันจะมีรุ่นใหม่ออกมาเร็วๆนี้หรือเปล่า ถัดมาเนี่ยอันนี้จะเป็นตัวของ Digital Slim Fluffy นะครับ ตัวนี้เนี่ยออกมาตอนปี 2020 เนาะ ซึ่งราคาเต็มของมันตอนแรกเนี่ยมันจะอยู่ที่เกิน 20,000 บาทขึ้นไปเลยนะครับแต่ว่าตอนโปรเนี่ยก็มักจะจัดราคานะครับผมออกมาต่ำกว่า 20,000 ตรงนี้เนี่ยผมก็เลยเอามาจับกลุ่มนะครับผมรวมกันอยู่ในราคาต่ำกว่า 20,000 ไปด้วยเลยละกัน โดยแรงดูดของตัว Digital Slim ตัวนี้นะครับผมมันก็จะใกล้เคียงกับตัว V8 แหละ แต่ว่าจะมีเพิ่มเรื่องของความล้ำที่มากกว่า V8 เข้าไป ทางเลือกของการปรับโหมดได้นะครับผมเป็นตัวโหมด Eco Auto แล้วก็ Boost แล้วก็จะมีตัวหน้าจอ LCD พร้อมปุ่มปรับโหมดมาให้แล้วนะครับ แต่รุ่นนี้ยังต้องมีการกดไกค้างเอาไว้อยู่เพื่อให้มันทำงานนะเนาะเราก็จะมีเป็นรุ่นย่อยที่ชื่อว่ารุ่น Origin นะครับ ซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยมันจะตัดเป็นหัว Mini Motorized สำหรับการดูดโซฟาผ้าม่านพวกนี้เนี่ยออกไปเท่านั้นนะครับ คือไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่ากันเลย แต่ชื่อที่ตั้งว่าเป็น Origin เนี่ยเอาจริงๆตอนแรกที่ผมเห็นเนี่ยมันก็แอบทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันมีอะไรพิเศษกว่า หรือว่ามีอะไรที่แบบด้อยลงไปขนาดนั้นหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆมันแค่ตัดหัวออกเท่านั้นเอง ส่วนตัวไมโครแล้วก็ตัว Omni-glide นะครับผมตัวนี้เนี่ยขอพูดรวบไปเลยละกัน เพราะว่า 2 ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสเปคที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆนะครับ โดยที่จะมีความแรงสูงสุดในการดูดเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับ แล้วก็เห็นว่าจะสามารถใช้หัวดูดเนี่ยด้วยกันได้ต่างหาก ซึ่งตัวไมโครเนี่ยอันนี้จะมีจุดเด่นที่ผมเชื่อว่าสาวๆน่าจะชอบมาก เพราะว่ามันเบาที่สุดและในบรรดาเครื่องดูดฝุ่นทั้งหมดของทาง Dyson เลย แล้วก็ตัวหัวดูดเนี่ยอันนี้จะมีการอัปเกรดไปใช้ตัวของ Fluffy Optic ไปแล้วนะครับ ซึ่งจะดีกว่าหัว Slim Fluffy ที่ใช้อยู่ในตัว V8 แล้วก็ Digital Slim เนี่ยตรงที่มันจะมีเป็นเลเซอร์ใส่เข้ามาด้านหน้าตรงนี้แล้วนะครับ ซึ่งเวลามันสาดออกมาเนี่ยมันก็จะเห็นฝุ่นที่พื้นเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งตอนดูดไปเราก็จะมั่นใจได้ว่าดูดฝุ่นได้สะอาดหมดจดแล้วนะครับ ส่วนตัว Omni-glide เนี่ยตัวนี้จะมีหัวที่พิเศษกว่าตัวอื่น เพราะว่าจะเป็นหัวที่ดูดได้ทุกทิศทางนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ใช้เป็นตัวรุ่นนี้อยู่เนาะแล้วก็เป็นตัวที่ชอบที่สุดด้วยซ้ำไปนะครับผมเพราะว่ามันทั้งเบาทั้งลื่น แล้วก็สามารถที่จะปาดไปปาดมาเนี่ยได้สะดวกมากๆเลย แต่ด้วยความเบาของทั้งคู่เนี่ยอันนี้มันก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนอยู่นะครับผมทั้งเรื่องของความแรงที่มันจะน้อยกว่าใช่ไหมแล้วก็ในเรื่องของถังเก็บฝุ่นที่ก็จะจิ๋วๆลงมานะครับแล้วก็สามารถใช้งานได้สูงสุดเนี่ยอันนี้จะอยู่แค่ประมาณ 20 นาทีเท่านั้นนะแต่ว่าด้วยความจิ๋วทุกอย่างมันในที่นี้ก็น่าจะเหมาะกับคนที่อยู่ในคอนโดนะครับผมแล้วก็ต้องการทำความสะอาดห้องที่ไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้น โดยส่วนตัวที่ผมบอกว่าผมใช้ตัว Omni-glide อยู่เนี่ยอันนี้ผมไปใช้ดูดพื้นกระเบื้อง ดูดพื้นปาเก้นะครับผมห้องพื้นที่เป็น100ตารางเมตรเนี่ยอันนี้ก็ดูดได้สบายๆอยู่นะซึ่งเอาจริงเนี่ยส่วนตัวถ้าบอกว่าจะต้องมานั่งดูดฝุ่นเกิน 20 นาทีเนี่ย มันก็มีความไม่ค่อยอยากจะทำอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปดูสักนิดนึงแล้วกันนะครับว่าหัวดูดฝุ่นของแต่ละรุ่นเนี่ยอันนี้มีความแตกต่างกันยังไงบ้าง ดูแล้วก็เหมือนจะต่างกันเยอะใช่ไหมครับแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีความคล้ายกันแล้วก็ใช้งานแทนกันได้อยู่ ซึ่งเราก็จัดกลุ่มของหัวดูดมาให้ 4 กลุ่มนะครับก็คือหัวดูดพื้น หัวดูดเล็ก หัวดูดบนโต๊ะแล้วก็ปากแคบนะครับซึ่งหัวดูดพื้นหัวหลักจะเป็นแบบ fluffy ซึ่งหัวแปรงจะเป็นไนลอนจับแล้วจะนุ่มๆหน่อยนะครับแล้วก็จะมีขนสีดำต้านไฟฟ้าสถิตอยู่ อันนี้จะเป็นเหมือนกันทุกตัวต่างไปที่เรื่องของสีนะครับ ซึ่งตัวสีเหลืองเนี่ยจะมีเลเซอร์เติมเข้าไปด้วย เพื่อให้มันมองเห็นฝุ่นง่ายๆ ส่วนตัว Omnidirectional เนี่ยอันนี้จะเป็นหัวเฉพาะของรุ่น Omni-glide เท่านั้นนะครับ ส่วนหัวดูดเล็กอันนี้จะถูกออกแบบมาให้ใช้กับพื้นที่ขนาดเล็กๆ เช่นหมอนหรือว่าโซฟา มีมอเตอร์ที่ตรงหัวนะครับช่วยปั่นแล้วก็ตีฝุ่นให้ขึ้นมาได้นะ ซึ่งตัว Hair Skill เนี่ยอันนี้จะเป็นตัวอัปเกรดป้องกันการพันของเส้นผมเส้นใยต่างๆ ได้ และหัวดูดบนโต๊ะที่แทบทุกรุ่นเนี่ยให้แบบ 2 in 1 นะครับ มีหัวแปรงหรือว่าดึงเก็บได้ ส่วนหัว Worktop เนี่ยอันนี้จะมากับรุ่น Micro แล้วก็ Omni-glide ครับ จะไม่มีแปรงมาให้ เพราะว่าโดนเอาไปรวมกับหัวปากแคบแล้ว ซึ่งหัวปากแคบนี้เนี่ยก็ตามชื่อมันเลยนะครับว่าเอาไว้ดูดตามซอกซอนต่างๆนะ นอกจากนี้ยังมีหัวพิเศษสำหรับบางรุ่นย่อยอีกนะครับ เช่นตัว V12 Absolute หรือว่า Submarine Complete เนี่ย อันนี้ก็จะมีหัว Mortar Bar แถมมาให้ครับ โดยสรุปแล้วนะครับคือกลุ่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดอยากจะประหยัดเนี่ยผมว่าจะไปที่ตัว V8 ก็ไม่ได้ผิดนะครับผม แต่ว่าแค่ต้องยอมรับเรื่องของความโบราณมันสักนิดนึงละกัน กับที่อาจจะมีรุ่นใหม่ออกมาแทนที่มันเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยู่ห้องไม่ใหญ่นะครับผมอยากได้เป็นหัวเบาๆตัวเบาๆเนี่ยอันนี้ผมว่าจะไปได้เลยนะครับ ก็ทั้งตัวของไมโครหรือว่าตัว Omni-glide ก็ได้ ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับว่าอยากจะได้เป็นหัวเลเซอร์ หรือว่าจะเอาเป็นหัวดูดทุกทิศทาง ทีนี้มาถึงกลุ่มช่วงราคา 20,000 ขึ้นไปจนถึง 40,000 บาทนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะมีเป็นตัว V12 แล้วก็ตัว Gen 5 Detect ใช่ไหมฮะ โดยรุ่น V12 เนี่ยอันนี้จะมีอยู่เยอะถึง 5 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ อันนี้คือผมรวมเอา V12s เข้ามาอยู่ในก้อนนี้ไปด้วยแล้วนะ คือฟังแล้วก็ดูชวนปวดหัวใช่ไหมครับ แต่ในความเป็นจริงอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับผมว่าคือไอ้ความแตกต่างของชื่อเหล่านี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันต่างกันแค่เรื่องของหัวเป็นหลักเลย ถ้าจะมีตัวที่มันดูแปลกไปหน่อย หรือว่ามีการปรับลดสเปคด้วยเนี่ยก็คงจะเป็นตัวเริ่มต้นก็คือตัว Origin นะครับ โดยตัวนี้จะมีการลดแรงดูดนะครับผมจากปกติในทุกตัวเนี่ยมันจะอยู่ที่ 150 Air Watt นะครับเขาก็จะลดลงไปเหลืออยู่ที่ 130 Air Watt เท่านั้น รวมถึงตัวหน้าจอ LCD เนี่ยมันก็จะมีการบอกแค่ว่ามีแบตเหลือเท่าไหร่เปิดโหมดอะไรอยู่นะครับ จะไม่ได้มีเป็นข้อมูลบอกรายละเอียดเหมือนกับของตัว V12 Detect ตัวอื่นนะครับและตัวหนึ่งที่มีความพิเศษออกไปเนี่ยอันนี้จะเป็นตัว Submarine Complete นะครับ ก็คือมันจะมีเป็นโลโก้ HEPA แปะเอาไว้ โดยเขาก็จะบอกว่ามันจะเป็นไส้กรองแบบ HEPA เนี่ยตลอดทั้งเครื่องเลย ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยส่วนตัวก็ไม่ได้รู้สึกว่าไอตัวเครื่องอื่นที่มันไม่มีโลโก้ HEPA เนี่ยมันจะมีฝุ่นอะไรพวกนี้มันออกมาได้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันก็กรองดีมากๆแล้วอะแต่นี้ก็คือน่าจะแบบทำให้คนที่มีความ sensitive ในเรื่องของภูมิแพ้ในเรื่องอากาศอาจจะแบบอยากจะได้ตัวนี้ไปหรอมั้ง โดยจุดเด่นของตัว V12 นะครับผมที่แตกต่างจากรุ่นที่ราคาต่ำกว่าเนี่ยอันนี้ก็จะมีทั้งเรื่องของแรงดูดนะครับสูงขึ้นไปอยู่ที่ 150 L วัตต์แล้วก็สามารถใช้งานได้ยาวนานกว่าอยู่ที่ 60 นาที แล้วก็ถังเก็บฝุ่นเนี่ยอันนี้ก็จะขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะแลกมาด้วยเรื่องของน้ำหนักที่ก็จะเพิ่มขึ้นมากว่าเดิมเล็กน้อยด้วยเหมือนกัน แล้วก็เรื่องหัวดูดนะครับผมอันนี้เนี่ยตัวของ V12 เขาจะมีตัวหัวดูดที่พิเศษกว่านะครับผมก็คือจะเป็นตัวหัวดูด mortar bar นะครับ มีตัวหัวดูดเก็บเส้นผม แล้วก็เป็นตัวหัวดูด submarine นะครับ ซึ่งจะเป็นหัวที่มีเวอร์ชั่นที่ใหม่กว่ารุ่นเล็กๆนะครับ อย่างตัวหัว mortar bar ตัวนี้เนี่ยเขาการันตีว่าไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีเส้นผมไปติดอยู่ด้านในนะครับ เพราะว่ามันโดนออกแบบมาเพื่อจัดการกับเส้นผมโดยเฉพาะ เช่นเดียวกันกับไอตัวหัวจิ๋วตัวนี้นะครับผมก็จะมีฟังก์ชันนี้รวมเข้าไปด้วย แล้วก็การทำงานเนี่ยอันนี้ก็จะมีใช้เป็นแค่ปุ่มเปิดปิดตัวเดียวแล้วจะไม่ได้มีเป็นไกมาแล้วนะครับโดยหน้าจอตรงนี้เนี่ยก็จะมีบอกข้อมูลตัวฝุ่นนะครับว่าเราดูดอะไรบ้างถ้าขนาดเล็กกว่า10ไมครอนก็จะเป็นพวกฝุ่นละเอียด PM10 อะไรอย่างนี้นะครับส่วนตัวที่ก่อให้เกิดภูมิแพ้แล้วก็ไรฝุ่นเนี่ยอันนี้ก็จะมีขนาดที่มากกว่า60ไมครอนแล้วก็180ไมครอนตามลำดับนะส่วนผงอย่างพวกน้ำตาลนะครับอันนี้ก็จะมีขนาดตั้งแต่500ไมครอนเป็นต้นไปซึ่งถ้าเรารู้ไว้เนี่ยมันก็ทำให้เราอุ่นใจดีนะครับว่าบ้านเราเนี่ยจัดการฝุ่นไปได้ขนาดไหนส่วนตัว Gen 5 Detect เนี่ยอันนี้หลักๆก็คือจะมีแรงดูดที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้ยาวนานขึ้นรวมถึงมีน้ำหนักเครื่องที่เยอะขึ้นมากเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เนี่ยก็น่าจะเหมาะสำหรับใครที่ต้องการที่จะใช้งานเครื่องดูดฝุ่นในแต่ละครั้งเนี่ยเป็นระยะเวลานานๆต้องการดูดฝุ่นหนักๆประมาณนี้ก็น่าจะต้องใช้เป็น Gen 5 Detect ถึงจะตอบโจทย์นะครับผมแต่สำหรับคนใช้ทำบ้านทั่วไปอย่างพวกเราอย่างนี้เนี่ยอย่างผมอย่างเงี้ยคือผมคิดว่าก็อาจจะไม่ได้จำเป็นเพราะว่ามันจะกลายเป็นว่ารู้สึกว่าหนักแล้วก็ไม่ค่อยน่าใช้สักเท่าไหร่ไปแทนโดยตัวที่ทำให้ราคาของ V12 เนี่ยมันมีความแตกต่างกันค่อนข้างสูงเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวหัว2หัวนี้ครับก็คือตัว Submarine กับตัว Motor Bar โดยตัว Submarine เนี่ยอันนี้มันจะไปอยู่ในรุ่น V12s เท่านั้นนะครับตัว Motor Bar เนี่ยอันนี้ก็จะอยู่ในรุ่น Absolute แล้วก็ในรุ่น Complete นะครับซึ่งมันจะคุ้มค่ากับการจ่ายเพิ่มตรงนี้ขนาดไหนเนี่ยอันนี้ไว้ลองให้ดูกันอีกทีนะครับผมซึ่งตัว Motor Bar เนี่ยอันนี้เรามีอยู่แล้วแต่ว่าหัว Submarine เนี่ยอันนี้ต้องใช้กับรุ่น V12s เท่านั้นนะเพราะว่าต้องมีการปรับซอฟต์แวร์ให้รองรับด้วยตัวที่เราซื้อมาเนี่ยอันนี้ก็แค่ V12 เลยยังไม่รู้ว่าจะได้ทดสอบไหมนะครับแต่ว่าในความแตกต่างของหัวของในรุ่น V12 เนี่ยมันจะมีอยู่รุ่นหนึ่งที่อัปเกรดขึ้นมาเนี่ยนั่นก็คือรุ่น Absolute นะครับซึ่งในรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเกรดนะครับผมจากในรุ่น V12 เนี่ยจะได้เป็นตัว Fluffy Optic ไปใช่ไหมครับรุ่น Absolute เนี่ยจะได้เป็น Laser Slim Fluffy ไปนะครับซึ่งก็จะมีความแตกต่างในเรื่องของความแรงของเลเซอร์ที่สาดออกไปเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันแรงเบาแตกต่างกันเยอะมากทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับรุ่นทั้งหมดของ Dyson ที่ขายในปัจจุบันในประเทศไทยเราตอนนี้นะครับก็หวังว่าน่าจะพอทำให้เพื่อนๆได้เห็นภาพกันมากขึ้นนะครับว่าจะซื้อตัวไหนอย่างไรดีโดยรุ่นที่ผมใช้เองอยู่เนี่ยอันนี้จะเป็นตัว Omni-glide นะครับซึ่งก็ชอบมากนะครับผมแต่ว่าก็จะเจอปัญหาเรื่องท่อย่นตรงนี้เนี่ยมันแตกอยู่แล้วก็ต้องเปลี่ยนทั้งหัวเนี่ยราคาเนี่ยที่สอบถามมาก็ 4,500 เลยนะครับและเห็นว่าพวกรุ่นใหม่ๆที่เป็นหัวเลเซอร์เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอาการเดียวกันนะครับถ้าเกิดว่าท่อย่นแตกก็จะเปลี่ยนทั้งหัวเท่านั้นซึ่งของเราเนี่ยก็ใช้มาเริ่มออกอาการตั้งแต่ปีครึ่งส่วน2ปีกว่าๆเนี่ยอันนี้ก็แตกจนขาดแบบนี้เลยนะครับซึ่งเรื่องค่าอะไหล่ที่สูงขนาดนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่ที่น่านำไปพิจารณาก่อนซื้อด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอติดตามดูแล้วกันเดี๋ยวเราน่าจะมีการทดสอบ Dyson แต่ละรุ่นเหล่านี้นะครับผมรวมถึงเดี๋ยวไปหา คู่ทดสอบตัวอื่นเนี่ยที่น่าสนใจนะครับผมเอามาทดสอบให้เพื่อนๆได้ดูกัน แล้วถ้าเกิดว่าใครต้องการให้เราทดสอบนะครับเครื่องดูดฝุ่นของ Dyson ตัวนี้เนี่ยกับตัวไหนก็ตามในตลาดเนี่ยยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับและเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ